แดนสวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นกันเล่นของเล่น ตัวนี้ก่อนเลย Dinosaur Robot Dinosaur แล้วตัวต่อไปก็ Triceratops เลย แล้วตัวต่อไปก็ Duck คือเจ้าเป็ดนั่นเอง น่ารักไหม มีเพลงด้วยเจ้าเป็ด ชนถอยตัวนี้ก็ชนถอยนะครับ spider เอ้ยไอหางมันหายไป เจ้าแมงป่องนั่นเอง Crocodile Buffalo Buffalo ควายไทย ควาย เหมือนจะเป็นควายเผือก Cow วัว โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน bye bye ฝากเพื่อนกดติดตามให้ด้วยนะครับ